สวัสดีค่ะผู้ปกครองทุกท่าน วันนี้นะคะคุณครูนะคะก็จะมาฝึกอ่านประโยคเตรียมสอบ RT ให้กับนักเรียนนะคะ ซึ่งประโยคเตรียมสอบนี้นะคะก็จะอยู่ในเอกสารเล่มเตรียมความพร้อมก่อนสอบ RT ที่คุณครูได้แจกนักเรียนทุกคนไปแล้วนะคะสำหรับนักเรียนที่ยังไม่ได้มาโรงเรียนนะคะ ยังไม่ได้รับเอกสารนะคะ นักเรียนสามารถรับเอกสารได้ที่คุณครูในวันจันทร์นะคะอันนี้ก็จะเป็นส่วนของหน้าที่หนึ่งนะคะ ในส่วนของการอ่านประโยคเพื่อเตรียมสอบนะคะ ฝึกอ่านประโยคเตรียมสอบ RT หนึ่ง คุณยายอยู่ในสวน ดูแลต้นไม้และดอกไม้ คุณยายอยู่ในสวน ดูแลต้นไม้และดอกไม้ สอง น้องชายชอบอ่านหนังสือการ์ตูนในเวลาว่าง น้องชายชอบอ่านหนังสือการ์ตูนในเวลาว่าง สาม เธอชวนเพื่อนไปร่วมกิจกรรมอาสาสมัครในชุมชน เธอชวนเพื่อนไปร่วมกิจกรรมอาสาสมัครในชุมชน สี่ คุณป้ามักเขียนบทความเกี่ยวกับการทำอาหาร คุณป้ามักเขียนบทความเกี่ยวกับการทำอาหาร ห้า คุณลุงเป็นคนที่ชอบวาดรูปและระบายสี คุณลุงเป็นคนที่ชอบวาดรูปและระบายสี หก ปลาชอบปั่นจักรยานเพื่อสำรวจเมืองในวันหยุด ปลาชอบปั่นจักรยานเพื่อสำรวจเมืองในวันหยุด เจ็ด คุณลุงเป็นคนที่ชอบการอ่านหนังสือและมักชวนคนในครอบครัวไปห้องสมุดด้วยกัน คุณลุงเป็นคนที่ชอบการอ่านหนังสือและมักชวนคนในครอบครัวไปห้องสมุดด้วยกัน แปด คุณตามีลูกสิบคน ทุกคนเป็นคนดี คุณตามีลูกสิบคน ทุกคนเป็นคนดี เก้า แป้งปวดท้องไปโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วน แป้งปวดท้อง ไปโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วน สิบ ต้นกล้าชอบกินเนื้อปูปรุงสุก ต้นกล้าชอบกินเนื้อปูปรุงสุก อันนี้ก็จะเป็นส่วนของหน้าที่หนึ่งนะคะ ที่เป็นการบ้านให้เด็กๆเนี่ยได้ฝึกอ่านในสัปดาห์นี้นะคะ